สวัสดีครับต้อนรับพี่น้องสู่พระคัมภีร์มีคำตอบคำถามต่างๆที่ตอบโดยมุมมองของพระคริสตธรรมคัมภีร์ พี่น้องทั้งหลายครับหลายคนถามมาและผมเองก็ถามเหมือนกันว่า ในสถานการณ์วันนี้ชีวิตของท่านเป็นอย่างไรบ้าง ท่านมีความสุขหรือไม่ ชีวิตของคุณแฮปปี้หรือไม่นี่เป็นสิ่งที่ได้ยินตลอดมาในช่วงเวลานี้ ความสุขเป็นอะไรที่หาได้หรือยังมีในวันนี้หรือไม่ หลายคนถามและมีประสบการณ์ในสถานการณ์วันนี้ว่าเรามีความทุกข์มากกว่าความสุขแล้วความสุขยังจะหาได้หรือไม่ มีสันติสุขในความทุกข์ได้หรือไม่โดยเฉพาะผู้เชื่อทั้งหลาย เราสามารถมีความสุขในโลกใบนี้ที่เต็มไปด้วยความทุกข์ได้หรือไม่ แล้วความสุขแบบไหนที่เรามีวันนี้แบบภาษาที่เราได้ยินเป็นภาษาอังกฤษได้ยินบ่อยก็คือ happy หรือ joy หรือแบบ peace พี่น้องครับคำเหล่านี้มีความสำคัญในแง่หนึ่งถ้าเราจะเข้าใจถึงคำว่าความสุขสันติสุขสันติภาพ และความอิ่มเอมใจ วันนี้อยากจะพาพวกเราพิจารณาถึงการมีความสุขหรือสันติสุขท่ามกลางความทุกข์ได้อย่างไร คำว่า happy หรือ happiness หมายถึงความรื่นเริงใจความยินดีที่เกิดจากเหตุการณ์เฉพาะข้างนอกที่ทำให้เรา มีความสุขหรือว่า happy ซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดจากภาวะเหตุการณ์บางครั้งบางคราวและไม่นานก็หายไป ดังนั้นคำว่า happy happiness เป็นอะไรที่เป็นอารมณ์ภายนอก แล้วคำว่าสันติสุขความสุขล่ะครับหมายถึงอะไร ถ้าจะดูความหมายหมายถึงสิ่งที่เกิดจากภายในซึ่งเป็นผลมาจากการได้แก้ไขหรือเป็นผลมาจากการที่เราได้กระทำบางสิ่งบางอย่างให้ถูกต้อง ดังนั้นคำว่าความสุขหรือสันติสุขเป็นสิ่งที่เกิดมาจากข้างในเป็นผลจากสิ่งที่เราได้ทำให้ถูกต้องนั่นเอง คำถามก็คือโลกนี้เราเข้าใจเรื่องสันติสุขสันติภาพหรือความสุขอย่างไรครับหลายครั้งเรามองว่าถ้าโลกไม่มี สงครามก็จะเกิดสันติภาพเมื่อเกิดสันติภาพแล้วจะทำให้เกิดความสุข มุมมองนี้ถูกหรือไม่อยากจะพาพวกเราพิจารณาหลักของพระวจนะของพระเจ้าและโจทย์ที่พวกเราถามก็คือว่าคริสเตียนสามารถมีความสุขท่ามกลางความทุกข์ได้อย่างไรพระคัมภีร์กล่าวอย่างนี้ สันติสุขเป็นคุณลักษณะหนึ่งของพระเจ้า สันติสุขนี้แตกต่างจากโลก สันติสุขที่คริสเตียนกำลังพูดถึงเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากการคืนดีการเชื่อวางใจของบุคคลหนึ่งที่มีต่อในพระเยซูคริสต์เจ้า ดังนั้นสันติสุขนี้ยังเป็นผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ สันติสุขหรือความสุขนี้เป็นสิ่งที่ผู้เชื่อ มีได้เสมอเสมอในท่ามกลางความทุกข์ ถ้าเรามีโอกาสเปรียบเทียบคำว่าสันติสุขหรือ joy กับ happiness จะมีความต่างกันอย่างชัดเจน อย่างเช่นคำว่า rejoice หรือ joy นะครับ rejoice หรือ joy เทียบกับ happy หรือ happiness จะมีสถานภาพหรือสภาพที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิง joy หรือสันติสุขเป็นคำที่มีผลอันเดียวกันก็คือมาจากสถานะภายในลึกๆที่ เกิดขึ้นขณะที่ happy หรืออารมณ์เกิดจากสภาวะอารมณ์ที่ถูกกระตุ้นหรือถูกป้อนในบางครั้งบางคราว สันติสุขเป็นอะไรที่คงนานขณะที่ happy เป็นอะไรที่ชั่วคราว สันติสุขเป็นสิ่งที่มาจากภายในขณะที่ happy เป็นอะไรที่ภายนอกและถ้าเรามีมุมมองของพระคัมภีร์เราจะเห็นว่าสันติสุขเป็นสิ่งที่มาจากพระเจ้าแต่คำว่า happy เป็นสิ่งที่มาจากภายนอก พี่น้องทั้งหลายครับมากกว่านั้นคำว่าสันติสุขเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากความสัมพันธ์ที่ถูกต้องแต่คำว่า happy เป็นสิ่งที่เกิดจากสถานการณ์ต่างๆที่อยู่รอบด้าน พระคริสต์ตรัสว่าเรามอบสันติสุขไว้กับพวกท่านสันติสุขของเราที่ให้กับพวกท่านนั้นไม่ได้เหมือนอย่างที่โลกให้ ประโยคนี้มีนัยยะที่บอกว่าโลกก็อ้างว่ามีสันติสุขของโลกที่สามารถที่จะให้เราได้แต่พระคริสต์ตรัสว่าของพระองค์ที่ให้นั้นแตกต่างกับโลกโลกเรามองสันติสุขยังไงครับ โลกของเราจะมีสันติสุขโลกก็บอกว่าถ้าเราปราศจากความขัดแย้งปราศจากสงครามปราศจากความยากลำบากปราศจากความเสื่อมด้านศีลธรรมปราศจากการแบ่งแยก หรือแตกแยกหรือจะมีสันติสุขก็เมื่อเราสำเร็จเป้าหมายของเราหรือเมื่อเราเป็นที่ยอมรับของคนอื่น นิยามสันติสุขของโลกแบบนี้จะเกิดขึ้นได้ไหมครับ วันนี้เราเต็มไปด้วยความยากลำบากสงครามความขัดแย้ง และปัญหาต่างๆมากมาย แล้วสันติสุขที่พระคริสต์บอกพระองค์จะให้นั้นมีลักษณะยังไงครับ เป็นสิ่งที่มาจากพระเจ้าและพระเจ้าเป็นผู้ประทานให้แก่มนุษย์โดยการคืนดีกับพระองค์เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับทุกคนที่กลับใจและเกิดขึ้นท่ามกลางความทุกข์เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นภายในให้ความอิ่มเอมใจสันติสุขอย่างน่าอัศจรรย์ นั้นพระคริสต์บอกว่าแท้จริงแล้วเราทั้งหลายสามารถมีสันติสุขในโลกได้ขณะที่เราจะประสบกับความทุกข์ยาก แต่พระคริสต์ตรัสว่าจงมีใจกล้าเถิดเพราะพระองค์สามารถให้ชัยชนะและสันติสุขแก่เราได้ พี่น้องทั้งหลายครับพระเจ้าประทานสันติสุขแก่โลกนี้ท่ามกลางความทุกข์ดังนั้นในท่ามกลางความทุกข์คริสเตียนสามารถมีสันติสุขได้ สันติสุขนี้มีการใช้คำว่าสันติภาพและผมก็เห็นว่าคำนี้สำคัญสันติภาพเป็นสิ่งที่เกิดจากการคืนดีกันหลังจากมีการคืนดีกันทำให้เกิดสันติภาพแล้วจะนำไปสู่ผลก็คือสันติสุขและความสุขใจ พี่น้องทั้งหลายครับสำหรับคริสเตียนแนวทางของการที่เราจะมีความสุขได้นั้นคืออะไรบ้างพระคัมภีร์ให้คำตอบและผมจะให้4แนวทางปฏิบัติสั้นๆวันนี้ก็คือ 1เราจะต้องยอมรับว่าชีวิตของเราแท้จริงมีความทุกข์จริงแต่เราสามารถมีความสุขได้ในพระคริสต์ พระคริสต์กล่าวว่าในโลกนี้เราจะประสบกับความทุกข์ยาก แต่เราสามารถมีสันติสุขของพระองค์ในใจท่ามกลางความทุกข์ได้อย่างที่สองให้เราพึงพอใจกับสิ่งที่เรามีและเราเป็นนะครับ เรียนรู้ที่จะขอบพระคุณพระเจ้าเรียนรู้ที่จะพอใจเหมือนที่อัครทูตเปาโลได้กล่าวว่าข้าพเจ้าเรียนรู้ที่จะพอใจในสภาพที่เป็นอยู่รู้จักความสิ่งที่ขาดแคลนและรู้จักความอุดมสมบูรณ์ไม่ว่าจะกรณีแบบไหนข้าพเจ้าเรียนรู้ที่จะเผชิญ และขอบพระคุณพระเจ้า นี่เป็นสิ่งที่อาจจะขาดพี่น้องครับบางครั้งเราอยากจะได้มากไม่มีทางครับร่างกายของเราเนื้อหนังของเราที่จะเติมเต็มแต่ความสุขจะเกิดขึ้นเมื่อเราขอบพระคุณพระเจ้าและพอใจกับสิ่งที่พระเจ้าประทานแก่เราอย่างที่3นะครับคริสเตียนเราจะมีความสุขได้ยังไงท่ามกลางความทุกข์เราจะต้องเป็นผู้ที่เชื่อมั่นในพระเจ้า ในความสัตย์ซื่อในความรักในพระสัญญาของพระองค์ที่พระองค์จะเสริมกำลังที่พระองค์จะให้เราทั้งหลายสามารถฟันฝ่าอุปสรรคได้และมีความหวังในพระสัญญาของพระเจ้าว่าในที่สุดแล้วความทุกข์ยากลำบากที่เรามีอยู่วันนี้จะหมดไปแน่นอน พระเจ้าสัญญาและกล่าวยังไงครับ1โครินธ์บทที่10ข้อ13กล่าวว่าไม่มีการทดลองใดๆที่เกิดขึ้นกับเราทั้งหลายนอกเหนือจากการทดลองซึ่งเคยเกิดขึ้นกับมนุษย์ และพระเจ้าทรงสัตย์ซื่อที่จะไม่ให้พวกเราต้องถูกทดลองเกินกว่าที่เราจะทนได้ พี่น้องทั้งหลายครับและเมื่อเราเผชิญกับการถูกทดลองหรือความยากลำบากพระองค์ก็ทรงมีทางออกให้แก่เรา ที่เราจะสามารถฟันฝ่าหรือทนได้ และพระคัมภีร์ยังให้เราหวังใจว่าความทุกข์ยากลำบากนี้แม้จะอยู่จะมีวันนี้ก็ตามแต่เราหวังใจเพราะวันหนึ่งนะครับพระเจ้าจะให้วันความทุกข์ยากนี้หมดไป และพระองค์จะทรงเช็ดน้ำตาทุกหยดของเราและจะให้เรามีความสุขบริบูรณ์ในพระคริสต์อย่างมากมายในอนาคต อย่างที่4พี่น้องครับ ให้เราพึ่งพาวางใจพระเจ้าเสมอวันนี้ แล้วสันติสุขจะเกิดขึ้นกับเราให้เรามาหาพระคริสต์ ให้เรามอบชีวิตของเรา ไว้กับพระองค์ภาระของเราวิถีชีวิตของเราเป้าหมายของเราให้เราอธิษฐานต่อพระองค์พระคริสต์เชิญชวนอย่างนี้มัทธิว 11 กล่าวว่าบรรดาผู้เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเราเราจะให้ท่านทั้งหลายได้หยุดพักจงเอาแอกของเราแบกไว้ เพราะเราสุภาพและใจอ่อนน้อมและจิตใจของพวกท่านจะได้หยุดพัก และพระคริสต์ยังตรัสว่าพระองค์เป็น กำลังเป็นความหวังของเรา และสามารถที่จะไว้วางใจได้พระคัมภีร์เขียนทั้งเล่มนะครับนัยยะที่บอกพวกเราว่าอย่าพึ่งพาความรอบรู้ความสามารถแต่ให้เราพึ่งพาวางใจในพระเจ้าแล้วพระองค์จะทรงกระทำให้วิถีของเราราบรื่นและพระคัมภีร์ยังกล่าวว่า เราสามารถเผชิญทุกอย่างได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลัง พี่น้องทั้งหลายครับ สันติสุขเป็นสิ่งที่พระเจ้าสัญญาและพระเจ้าประทานแก่พวกเราทุกคนในวันนี้และพระองค์พร้อมจะประทานแก่เรามากขึ้นมากขึ้นแม้เราจะเผชิญกับความทุกข์ยากลำบากก็ตามแต่ด้วยการกลับมาหาพระองค์เชื่อวางใจในพระองค์และสันติสุขนี้ไม่ได้เป็นสิ่งที่เราทำขึ้นเองได้แต่เป็นสิ่งที่พระเจ้าจะประทานแก่พวกเราเป็นความอิ่มเอมใจในชีวิตของเรา ขอพระเจ้าผู้เป็นสันติสุขประทานสันติสุขแก่พี่น้องทุกท่านในวันนี้ในทุกสถานการณ์ชีวิต และขอเรียนเชิญพวกเราติดตามพระคัมภีร์มีคำตอบ คำถามต่างๆที่ตอบโดยมุมมองของพระคริสตธรรมคัมภีร์ในตอนต่อไป ขอสันติสุขของพระเจ้า มีในชีวิตของพี่น้องในวันนี้และตลอดไปสวัสดีครับ